โนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมใช้สคริปต์ของ Thunder โดยเฉพาะส่วนของอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ของซัมเมอร์นะครับหรือว่าฤดูร้อนนั่นเองนะครับผมสำหรับอีเวนท์ของซัมเมอร์ก็จะอยู่ตรงเมนูฟาร์มนะครับให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูฟาร์มนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ทั้งหมดในแมปเลยนะครับเลเยอร์ธากิ p พ i อยก็จะเป็นการเลือกเป้าหมายคะแนนของเราในนงครับหรือว่าแต้มผลไม้นะครับสำหรับฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นการหยุดแต้มหรือว่าหยุดคะแนนเมื่อถึงเป้าหมายที่่เรา้อองวนนัืห ผู้ชมจะติ๊กอันไหนก็ได้นะครับเอาไป1น0 0 0หมื่นหนึ่งนแล้วกันผู้ชมสำหรับอ u t o e อ e โต้อีเวนต์ก็จะเป็นการใส่ผลไม้ของซัมเมอร์นั่นเองนะครับสมิดแพลนหมดก็จะเป็นการเลือกโหมดในการให้ผลไม้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันตรงนี้ผมก็ติ๊กไว้ที่กิฟต์ออลนะครับวันบายวันก็จะเป็นการให้แบบต่อมือนะครับผมคิดว่านะสำหรับอีกโนเวตก็จะเป็นการไม่สนใจน้ำหนักของผลไม้ซัมเมอร์นะครับก็คือใส่ทั้งหมดนั่นแหละที่เป็นผลไม้ของซัมเมอร์นะครับผม in กิฟต หรือว่าไปติ๊กผลอื่นๆต่างๆนานาให้เสียเวลาเลยนะครับโอเคนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอขอบคุณผู้สน,สนับสนุนกันก่อนนะครับ Next Shop ไอดีสัตว์เลี้ยงจิ้งจ,งจอกไก่ทุ่มเงินราคาเริ่มต้น50บาทและไอดีสัตว์เลี้ยงแมลงปอและแลคูนราคาเริ่มต้นแค่99บาทไอดี ID สะอาดปลอดภัยฝามือ100%ที่มีบริการจำหน่ายไอดีบ็อกฟุตและกดเกมพาสฝากไวด้วยนะครับแค่คุณผู้ชมเลือกออโต้อีเวนต์แค่ฟังก์ชันเดียวเนี่ยมันก็จะทําการเก็บผลไม้ที่อยู่ในส่วนของเรามาใส่อีเวนต์ซัมเมอร์ให้เลยนะครับผมอีก3นาทีเดี๋ยวเรามารอดูเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าสําหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับผมตอนอีเวนต์จะมาก็มาดูใน2 ฟังก์ชันเอกก่อนนะครับคุณผู้ชมดร <c oughs> ว่าไข่นั่นเองนะฮะก็ k. ยังสามารถดูชื่อไข่ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะวางให้คุณผู้ชมดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า is free เอกมา อาโอเคนะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถดูได้เหมือนเดิมนะฮะแต่ตอนนี้ไข่ยังไม่พร้อมนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมสำหรับช็อปก็จะเป็นการบอกเวลาในสต็อกนั่นเองนะครับว่าเวลาเนี้ยมีอะไรมาขายบ้างนะครับผมโอ้โหคือฟังก์ชันนี้สคริปต์นี้โคตรดีดีจริงๆคุณผู้ชมไม่พลาดไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ยก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับในอีเวนต์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติ๊กแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับผมเอาละคุณผู้ชมตอนนี้อีเวนต์ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครัััััััััับบบบบบบโโโโออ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 อเเเเเคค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 ตตตตตนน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 ีีีีี้้้้้้้้้มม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 กกกกก็็ยยยยยงไ่่่่ใใใใสสผผผผผลลลลล์หหหหะะะะะะรรรรรุุุุณณณููชชาาดทวปแแแจิ มากๆตอนมันเต็มกระเป๋าเนี่ยมันจะแหลกมากๆเลยนะครับผมก็จะทำการเปิดไว้เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ามันใส่ให้ไว้อยู่ลวะวจากนั้นก็จะกดคำว่า g i ฟต All Summer Fruit in ตอินวอร์อินทอนะครับก็จะเป็นการใส่ผลไม้ทั้งหมดในกระเป๋าเรานนั่นเองถึงมันจะแหลกก็คือคุณผู้ชมมันก็จะเป็นการเคลียร์ผลไม้ซัมเมอร์ในกระเป๋าเรานั่นเองนะครับผมหนึ่งหมื่นพอยต์แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยมีแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยเหรอ มีระบบแจ้งเตือนด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมพอถึง11,000ที่เรากําหนดไว้เนี่ยมันก็จะทําการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบเมื่อกี้เลยนะครับดีมากๆเลยนะเนี่ยฟังก์ชันแบบนีน้เป็นไงบ้างคุณผู้ชม11,000ของจริงนะฮะถ้าสมมติเราตั้งไปที่1 4ื่นมันก็จะทําการใส่อีกครั้งนะครับในกระเป๋าผมก็ไม่เหลืออะไรละหมดไปละถ้าลองเปิดอีกก็น่าจะเก็บให้อัตโนมัติอีกนะครับเผื่อคุณผู้ชมยังไม่เห็นใช่ไหมโอเคตอนนี้ในกระเป๋าผมไม่มีนะ,ะให้เช็คอีกทีนี่นะครับคุณผผู้้้ชมมมมีีแตตต่่่ไไไอออเทางงๆนนนนนนะะะะฮลรรคับหกใย์ ก็หมื่นนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมสําหรับรางวัลก็จะมีบอกในนี้เลยครับแล้วก็จะมีแต้มผลไม้ให้เราดูด้วยนะครับตอนที่อัปเดตมาใหม่ๆยังไม่มีแต่ตอนนี้มีละเอามูลแคสตอนนี้ใช้แค่4,000พอยต์นะครับคุณผู้ชมสรุปก็คือเราต้องใส่แต้มไปเรื่อยๆเอาให้เยอะที่สุดเพื่อที่เราจะได้ของหลายอย่างนั่นเองนะครับก็ไม่จําเป็นต้อง1 4ื่นสี่ใสไปเลยสอง0 0 0 0ม0 0 0 0ี่หมื่นห้าหมื่นนะสำหรับแต้มของผลก็จะอยู่ที่หม0 0 0ห้านะครับคุณผู้ชมอ่ะก็จะได้ของประมาณนี้เลยสามสี่ห้นะาห ไม yeah, ่แย่คุณผู้ชมปิ่งได้ของเยอะมากเลยผมก็จะได้มอนแคทมาเอาเด้งไหมเด้งเข้ามือไหมอ่าเด้งเข้ามือด้วยนะครับก็อย่าลืมไปใช้นะครับคุณผู้ชมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมไม่ได้เบลแต่ผมเป็นหนึ่งเดียวกับทันเดอร์โอ้ยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับกดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย